มีพระพุทธภาษิต ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า สุทุตถสัง สุนิพุนัง ยัตถกามนิปาตินัง จิตตังรักเขทะเมธาวี จิตตังทันตังสุขาวหัง ซึ่งแปลว่า ผู้มีปัญญา พึงรักษาจิต ที่เห็นได้ยาก ที่ละเอียดอ่อน มักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เพราะจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ฉะนั้นบุคคลใดที่ชื่อว่าเป็น เมธาวี คือผู้ที่มีปัญญา ก็จะพึงรักษาจิต ของตน จิตนั้น มีธรรมชาติคือคิดอารมณ์หรือรู้อารมณ์ ฉะนั้นความคิด ความฟุ้ง จิตนั้นก็จะมีอาการคิด อยู่เป็นประจำ และก็จะเห็นได้ยากเพราะเป็นนามธรรม จิตนั้นอาศัยอยู่ใน หัตถยวัตถุก็คือหัวใจ ที่อยู่บริเวณทรวงอกด้านซ้าย จิตนั้นอาศัยอยู่ในถ้ำคือหัวใจ มีความละเอียดอ่อน เราไม่สามารถที่จะไปเห็นได้ด้วยตา แต่เราสามารถที่จะรับรู้ด้วยใจ จิตนั้นเมื่อเจอกับอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าพอใจก็จะตกไปในอารมณ์นั้น ฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงควรที่จะรักษาจิต เพราะพระองค์ตรัสว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึก ดีแล้ว ให้มีสติเป็นเครื่องคุ้มครอง ย่อมนำความสุขมาให้ ถ้าเราทำตามจิต จิตนั้นมันสั่งสมอกุศล มาตั้งแต่ในอดีตหลายภพหลายชาติ เราไม่ได้เกิดมาเพียงชาตินี้เป็นชาติเดียว เพราะฉะนั้น การที่จิตนั้นสั่งสม เอากรรม ที่ อดีตที่เราได้เคยทำมาเพราะเรามีกิเลส เป็นเหตุให้ทำกรรม เมื่อเราได้ทำกรรมแล้ว เราก็ต้องได้รับผลของกรรม เพราะนั้นกรรมที่เป็นอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบัน ทำให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แสดงว่าเรานั้นได้มีการรักษาศีลห้า มาตั้งแต่ในอดีต เราถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีอาการครบสามสิบสอง แต่ว่าแต่ละคนนั้นก็สร้างบุพกรรมไม่เหมือนกัน บางคนเป็นคนสุขภาพแข็งแรงบางคนสุขภาพอ่อนแอมีโรคภัยเบียดเบียน คนนั้นก็คือได้ทำกรรมมาด้วยการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้รับ ความทุกข์ แต่ยังไม่ถึงกับตาย บางคนอายุสั้นบางคนอายุยืน เพราะอะไรเพราะว่าได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พอมาปัจจุบันก็อายุสั้น บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เพราะในอดีต บุคคลนั้นไม่เคยสั่งสมในเรื่องของการทำบุญสุนทาน เกิดมาก็ในครอบครัวที่ฐานะยากจนไม่ค่อยดี แต่บางคนนั้นเกิดมาบนกองเงินกองทอง เพราะในอดีตก็เคยสั่งสมในเรื่องของทาน การทำบุญให้ทาน ปัจจุบันก็เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย บางคนเกิดในตระกูลสูงบางคนเกิดในตระกูลต่ำ เพราะบุคคลนั้น เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเหตุให้เกิดในตระกูลสูง บางคนก็เกิดในตระกูลต่ำเพราะเป็นคนที่แข็งกระด้างไม่มีความอ่อนน้อม ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนมีปัญญาดีบางคนมีปัญญาไม่ค่อยดี ในการเรียนในห้องเดียวกัน บางคนเข้าใจแต่บางคนยังไม่เข้าใจ เพราะในอดีต ไม่ได้เข้าหา สัตบุรุษ หรือ บุคคลที่เป็นบัณฑิต เข้าไปหาเข้าไปถามในข้ออรรถข้อธรรมว่า สิ่งใดเป็นกุศลคือความดีสิ่งใดเป็นอกุศลคือความชั่ว สิ่งใดมีประโยชน์สิ่งใดไม่มีประโยชน์ นั้นบุคคลที่เข้าหาบัณฑิตเข้าหาสัตบุรุษก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของกุศล คือความดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ พอเกิดมาในภพ ปัจจุบันก็เป็นคนที่มีปัญญาดี แต่ถ้าคนไม่เข้าหาสัตบุรุษคนดีหรือบัณฑิต ก็ไม่ได้รับคำแนะนำสั่งสอน พอปัจจุบัน เกิดมาในภพปัจจุบันก็เป็นคนที่ปัญญาไม่ค่อยดี อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้น จิตของเรานั้นสั่งสมบุญหรือบาปหรือกิเลสที่เราได้สั่งสมมาในอดีต เป็นระยะเวลานาน ถ้าเราทำตามจิตของเราจิตมันก็จะพาลงไปสู่ที่ต่ำ เพราะกิเลสนะมันไหลสู่ที่ต่ำการทำความดีนะมันต้องฝืนต่อ กิเลส เช่นเราต้องตื่นมาแต่เช้า แทนที่เราจะนอนหลับสบายพักผ่อนอิริยาบถ แต่เราต้องฝืน เพื่อที่จะได้มาทำความดี เนี่ยเรามาสวดมนต์เข้าถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทำให้จิตใจเรา เข้าถึงกุศลจิต เป็นจิตที่ดีงามเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุข ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่าตน เพราะนั้นการที่ทำความดีเราจะต้องฝืนต่อกิเลสอย่าไปทำตามกิเลส กิเลสมันจะพาไปสู่ที่ต่ำยัตถกามนิปาตินัง มักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่ น่าปรารถนาน่าพอใจ ฉะนั้นจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วโดยการที่เรามีสติเป็นเครื่องคุ้มครองจิต ย่อมนำความสุขมาให้ เพราะนั้นสติถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่จะคุ้มครองจิตไม่ให้อกุศล เข้ามา ทำให้จิตของเราเศร้าหมอง ฉะนั้นการกำหนดแต่ละครั้งแต่ละหนอ ก็จะช่วยละอกุศล คือ ความโลภความโกรธหรือความหลงให้มันน้อยลงให้มันหมดไป เช่นเวลาที่เรากำหนดเดินจงกรมแต่ละก้าวเนี่ยเรากำหนดไว้ยกหนอ ขณะที่เรากำหนดไว้ยก มีสภาวธรรมเกิดขึ้น สี่ประการ หนึ่งก็เรียกว่าอัตตสัญญัง อุคาเตติ ถอนความเป็นตัวเป็นตนของเราได้ที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเพราะเรายังไม่เข้าถึงความจริง ขณะที่เรากำหนดไว้ยกเท้ายกหนอเนี่ย อาการยกนั้นเป็นสภาวะของรูปรูปธรรม ที่ปรากฏ ส่วนจิตที่เราไปรับรู้ในอาการยกนั้นเป็นนามธรรม ฉะนั้นก็มีแต่สภาวะของรูปและก็นามที่ปรากฏ ดังนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่เห็นสภาวะของความเป็นรูปของความเป็นนามได้ ก็จะถอนความสำคัญว่าเป็นตัวเราเป็นของเราได้ถอนความยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาได้ เพราะอาการยกนั้นเป็นรูป ส่วนจิตที่ไปรับรู้นั้นเป็นนาม ไม่มีบุคคลตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจความจริงเราก็จะรู้ว่ามีแต่รูปกับนามที่ปรากฏมันจะถอนความยึดถือในตัวเราได้ สองสัตตสัญญังปัจจหติ ละความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล การที่เราเห็นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์ นั่นคือเราเห็นด้วยอำนาจของสมมติว่าบุคคลนั้นเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย หรือว่าเป็นสัตว์ ทีนี้เมื่อเราดูอาการยกที่กำลังปรากฏยกหน่อเนี่ยมีแต่รูปธรรมที่ปรากฏกับนามธรรมที่ปรากฏ โดยปรมัตถ์คือความจริงแล้วไม่มีผู้หญิง ยกไม่มีผู้ชายยกมีแต่สภาวะของรูปธรรมและนามธรรมเท่านั้น ก็จะละความเป็น สัตว์เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ เป็นผู้หญิงผู้ชายนั้นเป็นแต่เพียงสมมติ แต่โดยสภาวะคือธาตุทั้งสี่ที่มันประชุมกันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมซึ่งเป็นรูปธรรม แล้วก็มีจิตคือนามธรรมที่เข้าไปอยู่ ดังนั้นขณะที่เรากำหนดว่ายกหนอเนี่ยถ้าเราไปรับรู้อาการยก เราก็จะละความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ เนี่ยจะถอน แล้วก็ละความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ สามกรรมฐานนันเจวะเป็นกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าการงานของใจ ใจถ้าเราไม่มีที่ทำงาน ใจเราก็จะฟุ้งคิดไปในเรื่องอดีตอนาคต แต่เมื่อเราเอา จิต ไปรับรู้ในการยกกำหนดว่ายก พอเท้านิ่งเรากำหนดว่าหนอ ใจเราก็จะได้สมาธิจากการยกเนี่ยยกหนอเราได้สมาธิครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ พอเหยียบหนอเราก็ได้สมาธิครั้งหนึ่งเพราะใจเราอยู่กับอาการยกอาการเหยียบ นี่สมาธิเกิดขึ้น ประการที่สี่ สติปัฏฐานนันจะคือการได้สติ เป็นสติปัฏฐานเป็นฐานให้สติเกิด ขณะที่เรากำหนดว่ายกหนอสติเราก็เกิดครั้งหนึ่ง เหยียบหนอสติก็เกิดครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนดเดินจงกรมเนี่ยยกหนอเนี่ยสภาวธรรมเกิดขึ้นสี่อย่าง หนึ่งก็คือละความเป็นตัวเป็นตนของเราได้ สองก็จะ ละความยึดถือว่าเป็นคนเป็นสัตว์ได้ สามก็จะทำให้เกิด สมาธิเรียกว่าเป็นกรรมฐานเป็นการงานของใจ และสี่ทำให้สติเกิด แต่ละขณะแต่ละขณะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดไว้ยกหนอเนี่ยถ้าเราไปใส่ใจเนี่ยอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงมันเข้ามาสู่จิตไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเรากำหนดว่ายกหนอเรามีสติไปกำหนดรู้อกุศลคือความโลภความโกรธความหลงมันก็ถูกประหารถือถูกละไป ใจเราก็จะมีกุศลคือความดีอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นการเดินจงกรมถือว่าเป็นการ พัฒนา จิตของเราให้มีสติเป็นเครื่องคุ้มครอง แล้วเมื่อเราได้ฝึกไปแล้วเนี่ยสติมันก็จะไป คุ้มครองจิตเวลาเรากระทบอารมณ์เราก็จะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์รู้ทันอารมณ์ อกุศลก็จะดับไป เพราะนั้นการฝึกฝนพัฒนาตนที่เรามาเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็เพื่อให้เรานั้นมี สติที่รู้เท่าทันอารมณ์คุ้มครองจิต และเมื่อเราได้ฝึกดีแล้วนะพระพุทธองค์ตรัสว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง ย่อมนำความสุขมาให้ ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สามของการประพฤติปฏิบัติ เราก็จะ พัฒนาการ เดินจงกรมเป็นการเดินจงกรมในระยะที่สาม การเดินจงกรมในระยะที่สามก็จะแบ่งการรับรู้ออกเป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการที่เรายกเท้าขึ้น ยกเท้าขึ้นสู่เบื้องบนเคลื่อนเท้าขึ้นสู่เบื้องบน เวลายกก็กำหนดว่ายก พอเท้านิ่งก็กำหนดว่าหนอ การยกก็ไม่สูงเกินหนึ่งฝ่ามือจากพื้น ยกพอเท้านิ่งก็หนอ ขั้นตอนที่สองคือการย่างเท้าไปข้างหน้าประมาณสามในสี่ของช่วงเท้า เวลาย่างกำหนดว่าย่าง สุดอาการย่างก็กำหนดว่าหนอ ขั้นตอนที่สามคือการเหยียบเท้าลงจนเท้าสัมผัสพื้นเต็มฝ่าเท้าพอดี เวลาเหยียบก็กำหนดว่าเหยียบ พอเท้าสัมผัสพื้นเต็มฝ่าเท้าพอดีก็กำหนดว่าหนอ เนี่ยให้ได้คำบริกรรมกับ อาการให้มันสมดุลกันเรียกว่าได้ปัจจุบันให้พอดี ไม่ก่อนไม่หลัง ดังนั้นเดินจงกรมระยะที่สามเราจะกำหนดว่ายกหนอย่างหนอแล้วก็เหยียบหนอ เมื่อเราได้กำหนดละเอียดมากขึ้นสติเราก็จะพัฒนาขึ้นสมาธิเราก็จะดีขึ้น แล้วก็เกิดสภาวธรรมที่ปรากฏแต่ละขณะที่เราได้เคลื่อนไหว ยกหนอย่างหนอแล้วก็เหยียบหนอ การเดินจงกรมในระยะที่สาม ถือว่าเป็นการกำหนดที่ละเอียดมากขึ้น ฉะนั้นเราต้องมีการกำหนดต้นจิตก่อนที่เราจะเคลื่อนไหว ต้นจิตหมายถึง สภาวธรรมที่เป็นเหตุ ที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวตามมา เช่น เวลาที่เราจะยกแขนขึ้น จิตจะเป็นผู้สั่ง เมื่อจิตเป็นผู้สั่งแล้วเนี่ย จิตตชะวายโยธาตุเขาเรียกว่าลมที่เกิดจากจิต ก็จะค่อยๆพยุงมือเราขึ้น ฉะนั้นเวลาที่เราจะยกเนี่ยอยู่ดีๆแขนจะยกไม่ได้ถ้าจิตไม่สั่ง ดังนั้นการที่จิตสั่งแล้วลมที่เกิดจากจิตจะค่อยๆพยุงมือเราค่อยๆขึ้นเคลื่อนขึ้นไป อาการยกก็จะเกิดขึ้น เพราะนั้นถ้าเรากำหนดต้นจิตได้ก่อนเราก็จะเห็นอาการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มจนสุด รู้ได้อย่างไรว่าจิตสั่ง เราจะเห็นว่าคนเนี่ยที่เพิ่งตายใหม่ๆจิตนั้นออกจากร่าง เหลือแต่รูป จะมีอาการแข็งขยุกกระดิกไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้ จะให้ยกจะทำอะไรก็ไม่ได้ นั่นคือจิตไม่ได้สั่งแล้วจิตออกจากร่าง ดังนั้นการที่เราลุกขึ้นยืนได้ทำอะไรได้เพราะจิตสั่งจึงมีอาการเคลื่อนไหวตามมา ดังนั้นให้เรากำหนดต้นจิตก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวเราจะได้รู้ อาการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงที่สุด ก็เรียกว่ารู้ละเอียด วิปัสสนาแปลว่า ภาวะที่รู้ชัด ภาวะที่ฉลาด ภาวะที่รู้ละเอียด ไม่ใช่รู้แบบผิวเผิน เรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางและที่สุดของอาการนั้นๆเรียกว่ารู้แบบละเอียดละออ เพราะนั้นการที่เรากำหนดต้นจิตจะช่วยให้เรารู้อาการนั้นชัดเจนขึ้น รู้ละเอียดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นของอาการ อาการเดินอาการยกอาการย่างอาการเหยียบ นี่เขาเรียกว่าเราจะรู้สภาวธรรม ที่เป็นเหตุ ก็คือต้นจิต เมื่อเรากำหนดต้นจิตแล้วกิริยาเราจะช้าลง แล้วเราจะไม่เผลอ เช่นเวลาเราจะเปิดประตูเนี่ยเราไปถึงประตูเรากำหนดเห็นหนอเห็นประตู กำหนดต้นจิตอยากเปิดประตูหนอแล้วค่อยๆอยากยกมือก็อยากยกหนอค่อยๆยกหนอไปหนอจับหนอ อยากเลื่อนหนอก็ค่อยเลื่อนหนอเลื่อนหนอหรือผลักหนอ นี่เขาเรียกว่าเรามีสติกำกับกำหนดต้นจิตก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้วเราค่อยๆเคลื่อน อวัยวะร่างกายช้าๆอย่างมีสติ เราก็จะไม่เผลอ ที่จะทำอะไรโดยขาดสติ คนที่ขาดสติหมายถึงว่าทำด้วยความเคยชิน พอเราไปถึงประตูมือไปแล้วไปถึงถึงที่จับเรายังไม่รู้เลยว่าเรายกมือไปเพราะอะไรเพราะเราทำด้วยความเคยชิน เราก็จะไม่เห็นอาการตั้งแต่เริ่ม เพราะนั้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็คือพยายามกำหนดสติช้าๆไม่ต้องรีบให้เรารู้อาการให้ชัด แล้วเราก็จะมีการพัฒนาสติมากขึ้น และเมื่อเรากำหนดต้นจิตบ่อยๆ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาปัญญาที่เรียกว่า ปัจจยปริคหญาณ ก็คือความรู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ของรูปนาม เช่นเวลาที่เราจะเยือดเหยียดมือไปเนี่ย ต้นจิตเป็นเหตุซึ่งเป็นนาม อาการเหยียดนั้นเป็นผลซึ่งเป็นรูป เพราะนั้นการที่เราจะเหยียดมือออกไปเนี่ยนามเป็นผู้สั่งหรือต้นจิตเป็นเหตุ และมีอาการเหยียดแขนออกไปเป็นผล นี่เขาเรียกว่ารูปเป็นเหตุนามเป็นเหตุแล้วก็รูปเป็นผลที่เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นการกำหนดต้นจิตจะช่วยให้เรานั้นกำหนดสติได้ดีขึ้น ก่อนที่เราจะได้ปฏิบัติในช่วงเช้าก็จะได้สาธิตวิธีการ เดินจงกรมในระยะที่สามแล้วก็กำหนดต้นจิตก่อนที่เราจะได้เดิน ในช่วงเช้า เวลาจะลุกเราก็กำหนด ต้นจิตอยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอ อยากขยับหนอค่อยๆขยับ ขยับหนอขยับหนอ ขยับหนอ เวลาลุกก็ลุกหนอลุกหนอ ลุกหนอ ขยับหนอ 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 เวลาที่เรายืนก็ยืนห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือ เท้าทิ้งน้ำหนักตัวไปตรงกลางเวลาจะเก็บมือก็ส่งใจไปที่เท้าเป็นที่มือขวา กำหนดต้นจิตก่อนอยากยกหนอค่อยๆยกหนอมาหนอมาหนอ ถูกก็ถูกหนอ มือซ้ายก็เช่นเดียวกัน จากนั้นให้กำหนดอาการยืนก่อนยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ ก่อนจะเดินเรากำหนดต้นจิต อยากเดินหนอ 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 สักสามครั้ง จากนั้นก็กำหนดเดินจงกรมระยะที่สาม ยก หนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยก หนอย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ก้าวสุดท้าย ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ จากนั้นก็กำหนดรู้อาการยืนอีกสามครั้ง ยืนหนอ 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 ก่อนจะหมุนตัวกลับเราก็กำหนดต้นจิตก่อน อยากกลับหนอ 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 จากนั้นก็หมุนตัวกลับ กลับ หนอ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  กลับหนอ กลับ หนอ ยืนหนอ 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 ก่อนจะเดินเรากำหนดต้นจิต อยากเดินหนอ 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 จากนั้นก็เดินจงกรมระยะที่สาม ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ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  ก้าวสุดท้าย ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 นี่ก็เป็นการเดินจงกรม ในระยะที่สามพร้อมทั้งการกำหนดต้นจิต การเดินจงกรมในระยะที่สามจะทำให้เราได้ สมาธิที่ดีขึ้น เพราะมีการกำหนด มากขึ้นกว่าระยะที่สอง และเมื่อเราได้กำหนดต้นจิต ก็จะช่วยให้อาการกิริยาของเรานั้นช้าลง สติของเราก็จะ มีการพัฒนาขึ้น ฉะนั้น การเดินจงกรมระยะที่สาม เราก็จะเดินประมาณสี่สิบนาทีแล้วก็นั่งสมาธิสี่สิบนาที ก็จะได้หนึ่งบัลลังก์ ฉะนั้นช่วงเช้านะเวลาเราอาจจะมีจำกัด แต่ก็อาจจะเดินครึ่งหนึ่งแล้วก็นั่งครึ่งหนึ่ง จนกว่าจะถึงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่เราจะได้รับประทานอาหาร แต่ในช่วงสายเรามีเวลาเราก็จะได้ เดินครบบัลลังก์ก็คือเดิน สี่สิบนาทีแล้วก็นั่งสี่สิบนาที ดังนั้นในช่วงเช้านี้เป็นเวลาที่เราจะได้เริ่มประพฤติปฏิบัติ ก็ขอให้ทุกท่านได้เริ่มปฏิบัติ ด้วยการกล่าวสติปัฏฐานแล้วก็เดินจงกรมเป็นลำดับไป ขอความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีกับ โยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ